สวัสดีค่ะ เรื่องน่ารู้กับครูพัชชาค่ะ วันนี้พบกันเรื่องความร่วมมือในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตัวอย่างความเหมือนและความแตกต่างของประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ด้านการปกครองของประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ระบอบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ประกอบด้วย ประเทศไทย ประเทศกัมพูชา และประเทศมาเลเซียค่ะ ระบอบประชาธิปไตยมีประธานาธิบดีเป็นประมุข และเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหาร ประกอบด้วย ประเทศเมียนมา ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ ระบอบประชาธิปไตยมีประธานาธิบดีเป็นประมุข และมีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหาร ประกอบด้วย ประเทศสิงคโปร์ ประเทศติมอร์เลสเตค่ะ ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ประกอบด้วย ประเทศบรูไนค่ะ และระบอบสังคมนิยม ประกอบด้วย ประเทศเวียดนาม และประเทศลาวค่ะ ด้านเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศที่ต้องพึ่งพาการเกษตรเป็นหลัก ประกอบด้วย เมียนมา ลาว กัมพูชา และติมอร์เลสเตค่ะ ประเทศที่มีความก้าวหน้าทางด้านเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมมาก ประกอบด้วย สิงคโปร์ มาเลเซีย และบรูไนค่ะ ประเทศที่มีการเกษตรเป็นพื้นฐานทางเศรษฐกิจ และมีการพัฒนาในภาคอุตสาหกรรม ประกอบด้วย ไทย เวียดนาม อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ค่ะ ด้านทรัพยากรธรรมชาติ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศที่มีแร่ดีบุกมาก ประกอบด้วย มาเลเซีย ไทย และอินโดนีเซียค่ะ ประเทศที่ปลูกปาล์มน้ำมันมาก ประกอบด้วย มาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ และไทยค่ะ ประเทศที่ผลิตข้าวได้มาก ประกอบด้วย ไทย เวียดนาม และลาวค่ะ ประเทศที่ปลูกยางพารามาก ประกอบด้วย มาเลเซีย ไทย และอินโดนีเซียค่ะ ประเทศที่มีทรัพยากรป่าไม้มาก ประกอบด้วย ลาว เมียนมา กัมพูชา และอินโดนีเซียค่ะ ประเทศที่มีน้ำมันมาก ประกอบด้วย บรูไน มาเลเซีย และอินโดนีเซียค่ะ ด้านสังคมและวัฒนธรรม ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศที่ได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมอินเดีย ประกอบด้วย ไทย กัมพูชา ลาว และเมียนมาค่ะ ประเทศที่ได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมจีน ประกอบด้วย เวียดนามค่ะ ประเทศที่ได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมอินเดีย ต่อมาได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมของศาสนาอิสลาม ประกอบด้วย มาเลเซีย อินโดนีเซีย และบรูไนค่ะ ประเทศที่ได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมตะวันตก ประกอบด้วย ฟิลิปปินส์ และติมอร์เลสเตค่ะ ขอบคุณเด็กๆทุกคนที่ติดตามและเรียนรู้เรื่องความร่วมมือในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ วันนี้นำเสนอตัวอย่างความเหมือนและความแตกต่างของประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ